ครับผมก็สวัสดีจะเพื่อนๆพี่ๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็พามาดูนะครับการ ดัดแผ่น spc นะครับที่เป็นแผ่นที่เขาใช้ปูพื้นนะครับ มาทำมา มาครอบเป็นจมูกบันไดนะครับทำเป็นจมูกบันไดนะครับผม ก็ในการดัดนะก็จะใช้ความร้อนนะครับให้ความร้อนไปที่ตัว แผ่น spc นะครับผม ก็โดยใช้ไดร์เป่าลมร้อนนะครับ ครับก็จะเป่าไปเรื่อยๆนะครับ นะครับการให้ความร้อนนี่ก็มันมันสำคัญมากๆนะครับสำหรับในการ ดัดแผ่น spc นะครับผมถ้า ความร้อนมากไปนะครับ เราดัดนะมันจะแตกเลยนะครับผม อ่ามันจะแตก แต่ถ้าความร้อนไม่ถึงมันก็กดไม่ลงนะครับก็แตกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นในการ ให้ความร้อนนี่เราต้อง ฝึกสังเกตเองนะครับ อ่าเราต้องลองทดลองก่อนว่าอ่า แผ่น spc นะครับแต่ละ แบรนด์แต่ละยี่ห้อนะครับมันก็ไม่เหมือนกันนะครับผม นะครับเราต้องมาให้ความร้อนแล้วก็จับเวลาดูนะครับ ว่าอันไหนเหมาะสมที่เวลาเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็ ก็ต้องมีการทดลองก่อนนะครับถ้าเราเราเป่าแล้วดัดเร็วโอกาสเสียค่อนข้างเยอะนะ อ่าแล้วก็ให้ความร้อนไปเรื่อยๆนะครับผม ก็โดยไดร์เป่าลมร้อน ก็ช่วงนี้ก็จะใช้เวลาค่อนข้างมากนิดนึงนะครับผม ในการเป่าให้มันร้อน สำคัญก็การ เคลื่อนที่นะฮะเคลื่อนที่ของไดนะครับเราก็ต้องเคลื่อนที่ให้ให้สม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับผม ให้ความร้อนมันได้กระจายตัวให้ ให้ได้เต็มแผ่นหน้าพอความร้อนได้ก็ค่อยกดลงนะครับผมนะครับ ก็การกดก็ประมาณนี้นะครับผมก็ แล้วก็ใช้พวกซีแคมพวกอะไรกดหนีบช่วยนะครับผมเพื่อให้มันอยู่ตัวนะครับ พออยู่ตัวแล้วค่อยปลดออกนะครับผม ก็งานลักษณะนี้ก็ไอตัวนี้จะไปทำทำพวก ครอบจมูกบันไดนะครับผม ก็บันไดที่เป็นบันไดเก่าบันไดไม้เก่าอย่างเงี้ยเราสามารถพับตัว แผ่น spc นี่ไปครอบนะครับผมโดยใช้ กาวยึดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ก็จะเป็นเหลี่ยมสวยงามเลยนะครับผม มันมีดัดสองแบบนะครับแบบดัดเหลี่ยมแล้วก็ดัดโค้งนะครับผม เดี๋ยวก็คอยดูการดัดโค้งต่อไปครับ